สวัสดีครับเด็กๆเรื่องที่จะเรียนต่อไปนี้นะครับก็คือโจทย์ปัญหาร้อยละ เด็กๆครับโจทย์ปัญหาร้อยละเป็นอย่างไรเรามาติดตามต่อไปนี้เลยนะครับมาดูโจทย์ข้อแรกเลยครับ แดงสอบคณิตศาสตร์ได้ร้อยละ 85 ถ้าคะแนนเต็ม 40 คะแนนแดงสอบได้กี่คะแนน เมื่อเราเจอโจทย์ปัญหาเราจะต้องหาก่อนนะครับว่าโจทย์เนี่ยต้องการทราบอะไรหรือโจทย์กำหนดอะไรมาให้นะครับเอาละเรามาดูซิ เราจะใช้วิธีแก้โจทย์ปัญหาข้อนี้โดยใช้บัญญัติไตรยางศ์นะครับเป็นวิธีที่1ก่อนเด็กๆมาดูนะครับว่า แดงสอบคณิตศาสตร์ได้ร้อยละ 85 คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ นะครับและสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบก็คือว่าถ้าคะแนนเต็ม 40 คะแนนแดงสอบได้กี่คะแนน เด็กๆครับ เราต้องแปลความหมายของแดงสอบคณิตศาสตร์ได้ร้อยละ 85 นะครับ มันหมายความว่าอย่างไรครับ ก็หมายความว่าถ้าคะแนนเต็ม 100 คะแนนแดงสอบได้ 85 คะแนน นะครับ เมื่อเราแปลความหมายแล้วนะครับ เราก็มาดูว่า สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบ นะครับถ้าเราสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบมาเขียนเป็นบรรทัดที่2จะเห็นว่าบรรทัดที่2กับบรรทัดแรกที่เราแปลความหมายข้อความเนี่ย แทบจะเหมือนกันเลยเห็นไหมครับ ถ้าคะแนนเต็ม100คะแนนถ้าคะแนนเต็ม40คะแนน นะครับ100คะแนนแดงสอบได้85คะแนนแล้วถ้า40คะแนนแดงสอบได้กี่คะแนน จะเห็นว่าข้อความสอดคล้องกันนะครับเมื่อข้อความสอดคล้องกันเราจะไปแสดงวิธีทำนะครับ เราจะแสดงวิธีทำได้ดังนี้นะครับเราก็นำสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ที่เราแปลความหมายเมื่อกี้นะครับมาเขียนเป็นบรรทัดแรกถ้าคะแนนเต็ม100คะแนนแดงสอบได้85คะแนน นะครับและบรรทัดที่2เราจะเขียนบัญญัติไตรยางศ์ให้ครบเราก็จะต้องเขียน เป็น3บรรทัดนะครับบรรทัดที่2คือจะหาว่าถ้าคะแนนเต็ม1คะแนนล่ะแล้วแดงจะสอบได้กี่คะแนนนะครับก็จะได้เป็นเศษ85ส่วน100 85ส่วน100ก็มีหลักการอยู่ว่า85นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเศษเห็นไหมครับและตัวส่วนคือ100 เพราะเราจะ หาจากคะแนนเต็ม1คะแนน ต่อไปแล้วสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบก็คือว่าถ้าคะแนนเต็ม40คะแนน แดงจะสอบได้กี่คะแนน แต่ เด็กๆครับบรรทัดนี้นะครับเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องเขียนในรูปของเศษส่วนได้เศษ85ส่วน100ในการแสดงวิธีทำที่เป็นบัญญัติไตรยางศ์นะครับเราอาจละบรรทัดนี้ไปได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องเขียนบรรทัดนี้แล้วเราเขียนบรรทัด ที่3เลยก็จะได้ว่าถ้าคะแนนเต็ม40คะแนนแดงจะสอบได้ก็คือนำ40ไปคูณด้วยเศษส่วนเมื่อกี้นี้นะครับก็คูณด้วยเศษ85ส่วน100แล้วเราก็หาผลคูณตรงนี้นะครับใช้วิธีการของเศษส่วนนะครับเอาตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคือ100เราก็นำ40ไปคูณกับ85นะครับก็จะได้ 3,400 3,400 ส่วน100ก็คือ 3,400 หารด้วย100ตัวหารเป็น100เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเป็นทศนิยม2ตำแหน่งก็นับมาจุดก็จะอยู่ตรงนี้ ผลหารจะได้34เราก็จะได้แล้วว่าถ้าคะแนนเต็ม40คะแนนแดงจะสอบได้34คะแนน แดงสอบได้34คะแนนเป็นคำตอบครับ ต่อไปเรามาดูสิครับว่าถ้าเราจะไม่ใช้วิธีบัญญัติไตรยางศ์เราจะใช้การเขียนร้อยละในรูปของเศษส่วนก็ได้นะครับเป็นวิธีที่2จากโจทย์เราก็ดูสิครับว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือแดงสอบคณิตศาสตร์ได้ร้อยละ85ถ้าคะแนนเต็ม40คะแนนแดงสอบได้กี่คะแนน แดงสอบคณิตศาสตร์ได้ร้อยละ85ของคะแนนเต็มนั่นเองครับ ของคะแนนเต็มเท่าไหร่ครับก็คือเศษ85ส่วน100นั่นเองนะครับถ้าคะแนนเต็ม40คะแนน เห็นไหมครับ เราก็จะนำ40มาคูณ นั่นก็คือจะได้เป็นเศษ85ส่วน100แล้วก็คูณด้วย40จะเขียนแสดงวิธีทำได้ดังนี้ ถ้าคะแนนเต็ม40คะแนน แดงสอบคณิตศาสตร์ได้ร้อยละ85ของคะแนนเต็ม เราจะเขียนร้อยละ85ในรูปของเศษส่วนก็จะได้เศษ85ส่วน100แล้ว คูณด้วย40เห็นไหมครับของคะแนนเต็มก็คือการคูณด้วย40ผลคูณ ก็คือ85คูณ40ก็จะได้ 3,400 นะครับตัวส่วนก็คือ100เช่นเดียวกันครับเมื่อหารด้วย100ก็คือจะเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะครับเราก็ นับมานะว่าจุดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับคำตอบที่ได้ก็คือ34เพราะนั้นก็สอบได้34คะแนน ก็จะสรุปได้ว่าคำตอบก็คือแดงสอบได้34คะแนนนะครับเด็กๆก็เลือกเอานะครับว่าจะทำวิธีใดดีนะครับได้ทั้ง2วิธี โจทย์ข้อต่อไปครับ ชาวนามีข้าวเปลือก 15,000 กิโลกรัมแบ่งขายไป 80% ที่เหลือเก็บไว้บริโภคกี่กิโลกรัม โจทย์ข้อนี้ต้องการทราบว่าที่เหลือเก็บไว้บริโภคกี่กิโลกรัมเรามาดูครับสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คืออะไร นะครับถ้าเราใช้ บัญญัติไตรยางศ์ในการแก้ปัญหาโจทย์ข้อนี้ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ แบ่งขายไป 80% แบ่งขายไป 80% เป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้และสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบก็คือว่าแล้วถ้าข้าวเปลือกมันมี 15,000 กิโลกรัมน่ะ เขาจะเหลือเก็บไว้บริโภคกี่กิโลกรัม เราต้องแปลความหมายของแบ่งขายไป 80% นั่นก็คือ หมายความว่าถ้ามีข้าวเปลือก100 กิโลกรัมแบ่งขายไป80 กิโลกรัม และบรรทัดที่2สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบถ้ามีข้าวเปลือก 15,000 กิโลกรัมจะแบ่งขายไปกี่กิโลกรัม เราต้องหาว่าแบ่งขายไปกี่กิโลกรัมก่อนแล้วเราจึงไปหาที่เหลือได้นะครับ เอาละเรามาแสดงวิธีทำกันบรรทัดแรกนะครับก็คือการแปลความหมายของแบ่งขายไป 80% นี้เองนะครับนั่นก็คือถ้ามีข้าวเปลือก100 กิโลกรัมแบ่งขายไป80 กิโลกรัม แล้วถ้ามีข้าวเปลือก 15,000 กิโลกรัมจะแบ่งขายไปก็คือ 15,000 คูณด้วยเศษ 80 ส่วน 100 นะใครตอบถูกก็เก่งมากครับ นะ เมื่อคูณแล้วได้ผลคูณเท่าไหร่นั่นก็คือตัวเศษคูณนะครับ 15,000 คูณ 80 ได้เท่าไหร่ครับได้1,200,000 ได้1,200,000 ตัวส่วนเป็น 100 ถ้าเรานับทศนิยม2ตำแหน่งก็จะได้จุดทศนิยมจุดตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็จะเป็น 12,000 กิโลกรัมเพราะฉะนั้นเราก็จะแบ่งขายไป 12,000 กิโลกรัมเด็กๆครับได้คำตอบหรือยังเอ่ย ยังเพราะอะไรครับเพราะโจทย์ต้องการทราบที่เหลือตอนนี้เราทราบว่าแบ่งขายไป 12,000 กิโลกรัมแล้วหาที่เหลือจะทำไงครับ ก็เอาของทั้งหมดที่มีอยู่ลบด้วย 12,000 กิโลกรัม กิโลกรัมลบด้วย 12,000 กิโลกรัมได้คำตอบเท่าไหร่ครับ 3,000 กิโลกรัมเพราะฉะนั้นเราก็ได้คำตอบแล้วว่าเหลือข้าวเปลือกไว้บริโภค 3,000 กิโลกรัม ต่อไปถ้าเราจะใช้การเขียนร้อยละในรูปของเศษส่วนซึ่งเป็นวิธีที่2ที่เราจะเลือกใช้นะครับโจทย์ข้อเดิมครับชาวนามีข้าวเปลือก 15,000 กิโลกรัมแบ่งขายไป 80% ที่เหลือเก็บไว้บริโภคกี่กิโลกรัมเอาละ แบ่งขายไป 80% ของข้าวเปลือกทั้งหมด เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก็คือเศษ 80 ส่วน 100 ของข้าวเปลือกทั้งหมด เอาละเรามาแสดงวิธีทำกันเลยดีกว่า ที่เราแปลความหมายเมื่อกี้นี้แบ่งขายไป 80% เขียนออกมาเป็นรูปเศษส่วนนะครับสิ่งที่โจทย์ให้มาตอนนี้นะครับก็คือข้าวเปลือกทั้งหมดนั่นเอง 15,000 กิโลกรัมแล้วเราแบ่งขายไป 80% ของข้าวเปลือกทั้งหมด เขียนในรูปเศษส่วนได้อะไรครับ เศษ 80 ส่วน 100 ใช่ไหมครับ ของข้าวเปลือกทั้งหมดก็คูณด้วย 15,000 80 คูณด้วย 15,000 ได้เท่าไหร่ครับ ก็ 1,200,000 แล้วตัวส่วนก็เป็น 100 จะเห็นว่าครูใช้วิธีนี้เพื่อให้เด็กๆเนี่ยเห็นว่าเมื่อนำตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคือ 100 เราสามารถที่จะเขียน การคำนวณได้ง่ายๆเป็นแบบนี้เลยนะครับทศนิยม2ตำแหน่งเมื่อตัวหารเป็น 100 ก็จะได้ 12,000 ใช่ไหมครับ ดังนั้นแบ่งขายไป 12,000 กิโลกรัมแต่โจทย์ต้องการทราบว่าที่เหลือเก็บไว้บริโภคกี่กิโลกรัม ดังนั้นที่เหลือเก็บไว้บริโภคนะครับเราก็จะหาโดยเอา 15,000 นะครับลบด้วย 12,000 ได้เท่าไหร่ครับ ก็ได้ 3,000 กิโลกรัมเราก็จะได้คำตอบแล้วครับว่าที่เหลือเก็บไว้บริโภค 3,000 กิโลกรัม เด็กๆครับการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละนะครับมีวิธีให้เด็กๆเลือกเนี่ย2วิธี นะครับวิธีแรกก็คือใช้บัญญัติไตรยางศ์และวิธีที่2เนี่ยก็คือใช้การเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับให้อยู่ในรูปของเศษส่วน นะครับ เด็กๆก็เลือกเอานะครับว่าวิธีใดที่เด็กๆถนัดและสะดวกในการคิดคำนวณของตัวเองก็เลือกวิธีนั้นในการแก้ปัญหา เด็กๆครับคณิตศาสตร์ไม่ใช่เรื่องยากมันฝึกฝนและทำบ่อยๆแล้วเด็กๆก็จะเก่งคณิตศาสตร์ครับ